เอาแล้วซาซิมิหมึกกันแล้วจ้า อันนี้หมึกสดๆนะคะ
อะไรอ่ะ
ดูสิเนี่ยเดียกน้ำใส่ปิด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 เลย
อะไรอ่ะสวย
ระวังระวัง หมึกหมึกซาซิมิจ้า มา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 โน่กำลังปาดมะนาวใหญ่เลย
กินหมึกสดเหรอ
หมึกสดจ้าหมึกสดนี่มีหมึกสดนี่นี่เดียวเดียวเลย
มันก็จะหวานเนาะ
หวาน
เว้ย
นี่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 พี่น้องเห็นไหมเนี่ยเออ
ไอ้บ้านเราเนี่ยแหละมาโอ้ยอย่างดิ้นใส่แก้วใส่แก้ว
ขึ้นมาใหม่ๆก็จะขาวตอนนี้เขายังไม่ตายนะคะ
ใส่ปากได้ไหม
ต้องทำแบบใส่เลยใส่เลย
ใส่ปากเลยใส่แก้วเลย
นี่พี่น้องสดๆเลยจ้า
น้ำจิ้มแซ่บ
เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเอ้ย
ใส่
เอาระวังมันจะดีดน้ำใส่
เดี๋ยวมันบีบอันดำๆ
เออนั่นเห็นไหม
อันตรายไหม
อันตราย
ๆไม่อันตรายหรอกหน้ามันจะด
อันตรายหรอกจ้า ไม่อันตรายหรอกจ้า
หน้าดำๆเนี่ยมันต้องไปล้างเนี่ย
นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เอาดีดน้ำดีดน้ำเอ้ย
ำมันจะดำมันอยู่ปากมันน่ะเวลาดึงขึ้นน่ะ
เออเห็นไหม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 
ตกหมึกเวลาดึงขึ้นมันตรงนั้นแหละ
อร่อยอร่อยอร่อยหมึกสดสดเว้ย
คันเลยนะเนี่ย
นั่งข้างหน้ามันมันจะดีดจี้ออกมา
โอ้โห มาเดียกน้ำใส่ฉัน อุ้ย
มึกมันกดน้ำ
หมึกสดหมึกสดหมึกสดดูพ่นน้ำใส่คนที่เนี่ย
คัน
อิ่มยังน้ำใสน้ำดำน้ำน้ำดำ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เธอขึ้นมาหมดมันจะไม่ตายเหรอคะ
ได้ครับเปิดกิน
โอ้กินโอ้ยหล่น
ปรับ
หมึกยังไม่ตายของจริง
ใส่แก้วน้ำแซ่บ
กินไปแล้ว